ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับโลกแห่งความหรูหราของ SUV ขนาดใหญ่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุด Lexus LX600 ปี 2026 ซึ่งยังคงผสมผสานพลังความประณีตและนวัตกรรมได้อย่างลงตัวตามแบบฉบับของ Lexus ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับครอบครัวที่ต้องการความหรูหรา หรือรถออฟโรดสุดพรีเมียมที่ไว้ใจได้ LX600 รุ่นใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์อย่างครบครัน ดังนั้นนั่งให้สบายแล้วมาดูกันว่าทำไมคันนี้ถึงเป็น SUV ที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus LX600 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทรงพลัง แต่ได้รับการปรับลุคให้ทันสมัยและลู่ลมมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงสปินเดิลขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus มาพร้อมลวดลาย 3 มิติสุดหรูไฟหน้า LED แบบใหม่ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ DRL ที่โค้งรับกับมุมตัวรถเพิ่มความดุดันและพรีเมียมด้านข้างเส้นสายตัวถังคมชัดต่อเนื่องจากหน้าจรดท้าย ซุ้มล้อขยายให้ดูแข็งแรงพร้อมล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่เสริมลุคสปอร์ตหรูหราด้านท้ายรถไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟ light bar สไตล์เดียวกับรถ Lexus รุ่นใหม่ๆ และโลโก้ LEXUS แบบสะกดชื่อตรงกลางประตูหลังเพิ่มความเรียบหรูสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดใหม่ เช่นสีไทเทเนียมเข้มสีขาวเกลเชียและสีน้ำเงิน Nightfall ซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกพรีเมียมแตกต่างกันไป ภายในห้องโดยสารก็ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราในสไตล์ Lexus อย่างแท้จริงวัสดุต่างๆ เป็นแบบสัมผัสนุ่มหุ้มหนังแท้และตกแต่งด้วยไม้จริงเบาะนั่งหุ้มหนัง semi aniline ที่ให้ทั้งความสบายและความหรูหรา โดยเบาะหน้าและเบาะหลังแถว 2 ในบางรุ่นจะมีฟังก์ชันนวด พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน แผงคอนโซลด้านหน้าออกแบบให้เรียบง่ายแต่ล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้านล่างมีจอเสริมขนาด 7 นิ้วสำหรับควบคุมระบบแอร์และการตั้งค่าต่างๆของรถระบบ Infotainment Lexus Interface รุ่นใหม่ทำงานรวดเร็วลื่นไหลและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่น Ultra Luxury ที่เบาะหลังแถว 2 สามารถปรับเอนยืดขาได้เหมือนที่นั่งชั้น First Class พร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวคอนโซลกลางควบคุมทุกอย่างได้ตั้งแต่เบาะยันม่านบังแดดแม้ในรุ่น 3 แถวมาตรฐานเบาะทุกแถวก็ยังให้พื้นที่เพียงพอหรูหราและเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขึ้นโดยเบาะแถว 3 สามารถพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่โหลด ระบบไฟฟ้าทำให้ใช้งานง่ายขึ้น และยังมีช่องชาร์จ USB-C ทุกแถวแผ่นชาร์จไร้สายและที่เก็บของแบบมีระบบทำความเย็นในคอนโซลกลางอีกด้วย ทางด้านสมรรถนะ LX600 ปี 2026 ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.5 ลิตรให้กำลัง 409 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 479 ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลา การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีเยี่ยม เร่งแซงมุดเข้าเลนหรือวิ่งขึ้นเขาก็มั่นใจได้ด้วยโครงสร้างตัวถัง GAF ที่เบากว่ารุ่นก่อนหน้าขับขี่ก็คล่องตัวขึ้นมาก เรื่องออฟโรดก็ไม่ต้องห่วง LX600 ยังคงเป็นผู้นำในด้านนี้ด้วยระบบ Multi Terrain Select Cruise Control และช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ระบบถุงลมสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามลักษณะการใช้งาน และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 โหมดเช่น Comfort Sport S+ และ Custom เพื่อให้ตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะวิ่งในเมืองหรือลุยป่า ด้านความปลอดภัย Lexus จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Lexus Safety System บวก 3.0 ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบอ่านป้ายจราจรและระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดหลังเมื่อถอยจอด สุดท้ายในเรื่องของราคา Lexus LX600 ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 3.2 ล้านบาท หรือประมาณ 93,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่น Ultra Luxury ที่จัดเต็มทุกฟีเจอร์ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ล้านบาทขึ้นไปแม้จะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Range Rover หรือ Mercedes-Benz GLS แล้ว LX600 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในด้านคุณภาพ ความน่าเชื่อถือและค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาว หากคุณกำลังมองหา SUV เต็มไซส์ที่รวมความหรูความทนทานและสมรรถนะไว้ในคันเดียว Lexus LX600 ปี 2026 คือคำตอบอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือความภาคภูมิใจในการขับขี่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า